โอเคสำหรับปลอกกระสุนนะฮะใช้คอตตอนบัตสั้นแบบนี้ก็พอนะครับ วิธีการคือแกะมันออกมา ปึ๊บ เสร็จปุ๊บก็ดันตัวฐานมันออกมานะครับ โอเคแล้วก็เอาแก๊ปเก่าออกนะอย่าลืมเอาแก๊ปเก่าออกนะ ถ้าไม่เอาแก๊ปเก่าออกเอาแก๊ปใหม่ใส่ทับเข้าไปเลยมันจะทำให้ปืนไม่ลั่นนะฮะเพราะว่า มันแก๊ปมันจะดันอยู่สูงแล้วก็พื้นที่ในการตอกแก๊ปจะมีไม่พอแล้วปืนจะไม่ลั่นนะครับต้องเอาแก๊ปเก่าออกก่อนทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะฮะ โอเคเราก็แกะอันนี้เป็นปลอก C-Tech นะฮะ อันนี้คือปลอก KSC นะครับ เนี่ยมันก็จะมาประมาณนี้ โดยทั่วไปแล้วมันจะมีอยู่ทั้งหมด ถ้าไม่รวมแก๊ปนะครับจะมีอยู่1 2 3มี4ชิ้นนี้นะฮะ ก็คือมีปลอกส่วนหัว ของ C-Tech ก็เป็นตัวนี้นะ ก็มีปลอกตัว นะแล้วก็ ปลอกตัวคืออันนี้ของ C-Tech คืออันนี้นะฮะแล้วก็ฐานดันแก๊ปจะเหมือนกันเลย ตัวนี้คือ F-pin นะฮะที่มี O-ring อยู่ตรงนี้คือ F-pin สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับระหว่างปลอก KSC กับปลอก C-Tech หรือว่าปลอกมารูชิน หรือว่าปลอกของทานิโอโคบะนะฮะ ปลอกทุกรุ่นที่ใช้แก๊ป 7mm นะฮะมันจะแชร์ชิ้นส่วนกันได้นะครับ แต่ผมไม่ชัวร์ว่ารุ่นไหนได้ไม่ได้บ้างนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมมีก็คือมีปลอก KSC มี C-Tech แล้วก็ BWC ของทานิโอโคบะเนี่ยใช้ด้วยกันได้ โอเคต่อไปเราก็ มา ใช้ อะไรนะน้ำมันรอนสันนะครับ เช็ดเข้าไป ข้างในปลอกนี้ปึ๊บ เช็ดเข้าไปมันก็จะมีคราบเขม่าออกมาอย่างนี้นะฮะ และคราบเขม่าตัวนี้แหละที่มันจะทำให้ปืนแจมนะ ขัด ตัวนึงใช้หัวนึงไปเลย เราซ้ำอีกรอบนึงดูว่าสะอาดหรือยัง เห็นไหมฮะไม่มีอะไรติดมาเลย คือส่วนตัวเนี่ยใช้ประมาณหัวหนึ่งหัวสำลีหนึ่ง มันก็จะสะอาดพอดีนะฮะ ส่วนตัวนี้มันก็จะไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขัดๆหน่อย มันจะมีตามซอกเกลียวน็อตนะก็ต้องถูกัน นิดหน่อยนะครับ ส่วนอันดับต่อไปก็คือตัว F-pin นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เสื่อมอันดับแรกเพราะว่าเป็นตัวต่อแก๊ปนะครับ จะเห็นว่าคราบเขม่าจะเยอะกว่าเพื่อนนะเราก็ทำการเช็ดเลย อย่าให้มีคราบทองแดงติดนะครับ คือน้ำมันตัวเนี้ยน้ำมันลอนสันน่ะมันไม่กัดยางนะสามารถเช็ด น้ำมันลอนสันตัวเนี้ยมันไม่กัดยางนะสามารถใช้เช็ดโอลิงได้เลยนะครับ เช็ดให้เอี่ยมอ่องอรไทย ถ้ามีคราบฝังแน่นก็ใช้ แปรงขัดเลย ปัดมันนี้นะครับ ถ้ามีคราบฝังแน่นผมทำให้ดูเฉยนะตัวนี้ไม่มีนะ โอเคเสร็จแล้วเราก็ เราเอาซิลิโคนฉีดเข้าไปตรงโอลิงนี้นะครับ แค่นี้พอ นะครับตรงอื่นไม่ต้องฉีดก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาแก๊ปใส่เข้าไป ใส่ฐานก่อน ใส่ฐาน ปุ๊บเสร็จปุ๊บให้ดันฐานให้มันเข้าล็อก รูตรงนี้นะครับ ให้มันปึ๊กอย่างนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใส่แก๊ปลงไป หวาบ นะครับเสร็จแล้วก็ หมุน F pin ปิดลงไปนะครับ แล้วก็กดลงนิดหน่อยให้มันบุ๋มลงไปกึกหนึ่งนะฮะมันจะมีล็อกของมันนะฮะ หมุนให้มันกึกหนึ่ง แอะอย่างเงี้ยโอเคได้ละ แล้วหมุนเก็บ เรียบร้อยครับสำหรับการทำความสะอาดปืนและปลอกนะครับขอบคุณครับ